สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง My Mint เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะมาสอนทำเครื่องพิมพ์แบบนี้นะคะ ลายเครื่องพิมพ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราจะมาสอนทำลายเครื่องพิมพ์แบบนี้ค่ะ เราจะมาสอนทำลาย เราจะมาสอนทำลายเครื่องพิมพ์แบบนี้กันค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาจากตรงนี้นะคะ มันชื่อแอปอะไรไม่รู้ เราจำชื่อไม่ได้นะ เสร็จแล้วเราก็กดค่ะ กดเสร็จแล้วเราก็ กดเสร็จแล้วเราก็ สมมติว่าเราจะเลือกลายนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไป อืม นะ โฆษณามาอีกแล้วอันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดนำไปใช้ค่ะ นำไปใช้เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้อันนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันดูค่ะ สมมติว่าเราเข้า Google นะแป๊บหนึ่งนี่นะคะ เข้า Google เสร็จแล้วเราลองพิมพ์ดู นี่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเรามาสอนใหม่แป๊บนึงพระพิษ